สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Boom Stick นั่นเอง ก็เป็นเกมแนวไหน แนวยิง ยิงแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะโอเค battle ครับ อ่ะ สอนวิธีการเล่นครับ ลากแบบนี้นะโอเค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 ยังไงต่อ ลากแล้วยังไงต่อ แล้วก็ยิง โอ้โหโอเคเลย มันก็จะเหมือนอะไร Angry Bird ใช่ไหม Angry Bird น้องๆทันกันหรือเปล่า Angry Bird นะครับ อ่ะ จัดไปก่อนสามดาวจุกๆครับ โอ้โห มาเป็นภารกิจกันเบิ่มๆ มีเนื้อเรื่องกับเขาด้วยเหรอเนี่ย เอาละไหนลองภารกิจที่สอง อันนี้เราต้องเล่นเองแล้วใช่ไหม เราต้องยิงยังไงครับ ยิงไปให้โดนไฟตรงนั้นใช่ปะ มันจะบึ้มไหม อ้าว ไม่บึ้มครับ อ๋อ แล้วเขาไม่ยิงสวนเหรอ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ <laughs> มันดันไปอยู่ในอาคารที่ไม่มั่นคงไงโดนระบอมเขาให้นะ โอ้ มีสองเวลเหรอเนี่ย อันดับแรก เฮ้ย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 พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงมาครับ เราต้องรีบยิงก่อนที่เขาจะยิงเราอ้าว พังกันไปหมดแล้ว ถ้าเราโดนยิงนี่ก็คือเราก็แพ้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลองโดนยิงดูนะครับผม โอ้ มีกล่องมีหีบอะไรด้วย เปิดได้สองร้อยเหรียญทอง สี่เพชร โอเค อืม นี่ครับ ด่านที่สาม เราต้องช่วยใครก็ไม่รู้ ถ้าเราโดนยิงเราจะตายใช่ไหม เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ อ่ะยิงเรามาสิเพื่อน ยิงให้แม่นๆนะ ให้แม่นๆหน่อยสิ ยิงไม่ได้โดนเราเลยนะ ชึก โอ้โห ยังไม่โดนเราอีก หลายครั้งแล้วนะ ทำไมมันยิงไม่โดนเราครับ อันนี้น่าจะโดนละ โอ้โอ้ เรามีหัวใจ โอเค ยังไม่ตาย อืม โอเค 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 ถ้าเราโดนยิงเราจะสูญเสียหัวใจนะครับ โอเค เข้าใจได้ นั่นไง คนที่เราต้องช่วยเหลือ ยิงยัดหน้าไปก่อน โอเค แล้วเราช่วยคนนั้นได้เลยไหม หรือเราต้องระเบิดอะไรไปครับ อ๋อ ช่วยได้เลยครับ แล้วนายคือใคร แล้วเรายิงเขาได้ไหม อ๋อ ยิงไม่ได้แล้ว เอ้า มีหมดกระสุนด้วยเหรอ อ๋อ โอเค อืม มีจำกัดนะครับผม ก็คือไม่ใช่ว่ายิงกันมั่วๆนะ มันแบบว่าต้องคิดนิดนึงนะครับ จะยิงอะไรแต่ละอย่างแต่ละที กดที่อาวุธ มีอะไรให้ซื้อด้วย ไหนลองซื้ออันนี้ซิ โอเค อันนี้เป็นเครื่องยิงหินครับ ทีนี้เราก็ไปลุยกันต่อในภารกิจที่สี่ แล้วเราตอนนี้ได้ใส่เครื่องยิงหินไปหรือยังครับ ยังไม่ได้ใส่ฮะ ยังเป็นบาซูก้าอยู่ เฮ้ย มันมีพวกนี้ เครื่องหอก โอ้โห เล็งไปในจุดที่เป็นจุดอ่อนที่สุดครับ แบบนี้ โอเค อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นลูกหินได้นะครับ กดตรงนี้เปลี่ยนเป็นลูกหิน โอเคครับผมก็เหมือนมีสองอาวุธ ไอ้นั่นมีบาซูก้าด้วย มีปืนใหญ่ด้วย ทำลายมันก่อนโอเค ไม่ได้มีแต่ธนูนะไอ้พวกนี้มีปืนใหญ่เหมือนเราอีกก็มีนะ เออก็สนุกอยู่ หลังๆภารกิจมันก็จะแบบว่าแปลกๆขึ้นนะครับโอเคลุยกันต่อภารกิจที่ห้าเรามีสองอาวุธก็คือบาซูก้าและเครื่องยิงหิน โอ้โห พี่อาร์มเห็นละ พี่อาร์มจะต้อง ถล่มระเบิดตรงนั้นครับทีเดียวไปเลย โอ้มันรู้ตัวละไม่ได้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  ปึ๊บ ต้องยิงให้โดนระเบิด อันนั้นนั่นแหละจบ ไม่จบเว้ยไม่จบเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคำนวณผิด ไอ้บาซูก้าอันนั้น บึชหายโอเคเยี่ยมครับ ในหลังๆนี่มันฉากหนึ่งนี่มันก็มีหลายภารกิจนะเนี่ย บึ้มไปก่อนจบ เล็งไปที่จุดอ่อน ของเจ้าพวกนี้โอ้โหคราวนี้มีสามภารกิจครับภารกิจที่ห้านี่หนักหนาสาหัสมาก ยิงมันลงมาตรงนี้บึ้มไปก่อนแล้วก็ยิงตรงนี้เห็นอยู่ว่ามันมีกล่องระเบิดครับ เฮ้ยแต่ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ดาวเอาดาวก่อนเอาดาวก่อนเอาดาวก่อน กระสุนเหลือยิงไปโอเคได้ดาวเยี่ยมมาลุยกันต่อครับมันมีบงมีบอสอะไรไหมเนี่ยไม่มีนะครับอ่ะภารกิจที่หกครับลุยโอ้อันนี้ไม่ไม่ยากเลยนี่เลยตรงนี้เลยบุช ถล่มหมดโอเค เราต้องพยายาม save กระสุนให้ได้มากที่สุดนะครับ เอาแล้วตรงนี้ยังไงครับเอาเริ่มจากข้างล่างก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันมีดาบนะครับแล้วก็ ขอเน้นๆตรงนี้ โอเค ก็ใช้กระสุนไปสองนัดเนาะ อืมตรงนี้จุดอ่อนอยู่ตรงนี้ ชึบ บึ้มหายไปข้างล่างยังไงครับ โดน ไม่ตายเหรอเออโอเคตายโดนหินทับขนาดนั้นไม่ตายได้ไงเราเยี่ยเยี่ยมไปเลยภารกิจที่เจ็ดได้เปิดกล่องอีกแล้วโอเคครับทีนี้ไปร้านค้า มีอะไรให้เราทำอีก weapon ครับมีอะไรให้เราซื้อครับ grenade บาซูก้าครับผมเอามาเงินไม่พอแฮะ เออไม่ซื้อก็ได้ ลุยภารกิจที่เจ็ดต่อไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นนอนอยู่นอนอยู่ จัดการตัวนอนก่อนแล้วก็ยิงย้อยๆครับขอย้อยๆเอาตายหมดแล้วครับนัดเดียว ยังไม่ทันได้ย้อยหายตัวกลางเลย เล็งไปที่จุดอ่อนของมันครับ จุดที่อ่อนที่สุดโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นั่นมันเอาตัวมันบังบาซูก้าครับผมรัศมีระเบิดเราไปไม่ถึง ไม่เป็นไร เฮ้ยตรงนี้เน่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 บึ้ม อ้าวไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ โอเคนี้ไปก่อนระเบิดไปก่อน เอาแล้วเราจะฆ่าตัวข้างในยังไงครับผมเอาหินกระแทกได้ไหม โอเคได้ครับเอาดาวก่อนแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆละ ชืบ อ่าเรียบร้อยตายไปซะโอเค ลูกหินกระแทกขาตายเลยทีเดียว พี่อาร์มนี่ได้ดาวสามดาวตลอดเลยแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บนะเราแค่อยากจะผ่านด่านนะครับเฮ้ยมี world map ด้วยเหรอไหนดูสิโอ้มีอยู่สี่อ่ามีอยู่สามก่อนนะครับไม่ใช่สามมีสี่ภารกิจแต่ว่ากำลังทำอีกสองแล้วก็มี unlock ได้อีกหนึ่งภารกิจแต่ตอนนี้ก็เล่นอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคบาซูก้าเอามันก่อน ยัดหน้าไปก่อนครับ แล้วก็ยัดไปข้างหลังอืมระเบิดเข้าไปจริงๆเราไม่ต้องยิงมันก็ได้นะนะมันก็ตายเหมือนกัน เพราะว่าอาคารมันจะถล่มแล้วนะครับโอเค มาทำไมเพื่อนแล้วนายจะเฮ้ยอุ้มเคลี้ยงหอกอือหือเกือบเกือบ อันตรายจริงๆเจ้าพวกนี้ ตรงนี้ ย้อยๆไปก่อนครับชืบ เบิ่มหายเฮ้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 ยโอ้โหหินเกือบกระเด็นมาโดนเราถ้าเราโดนหิน แล้วเราจะตายไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เกือบเหมือนกันนะถ้าตายไปนี่ก็กรี๊ดอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้นะ แปดผ่านต่อไปเก้าครับ ตรงนี้ใช้ลูกหินจะดีกว่าไหม ยิงถล่มไอ้เจ้า ไม้ให้มันไปโดน คนตายได้ไหมชึบไม่ได้แฮะ ลูกหินกระแทกหน้ามันเฮ้ย นายแบกลูกหินไหวเหรอเพื่อน โอ้โหกระแทกอีกทีหนึ่งชึบ เฮ้ยมันไม่เป็นอะไรเลยครับ เออนั่นแหละยิงหินให้กระแทกตัวมันตายเสียกระสุนไปเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรเล็งไปที่จุดอ่อน โอเคแล้วก็กระแทกหน้ามัน โอเคไม่ต้องยิงอาคารยิงโดนตัวคนไปเลยจบๆไป ทีนี้เราก็เหลือแต่บาซูก้าแล้วนะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งยิงไปหนึ่งยิงไปสองย้อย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 เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งจบด่านจะเก็บดาว เก็บดาวก่อนโชคดีที่แบบพอจบผ่านจบด่านแล้วมันให้เราเก็บดาวได้นะครับมันก็คือ Angry Bird นั่นแหละคล้ายๆกันเก้าผ่านครับต่อไปสิบครับเปิดกล่องกันก่อนด้วยครับประเด็น เฮ้ยเราก็มีตังค์แล้วดิเราไปเอาอาวุธใหม่เรามาดีกว่าเฮ้ยโอ้มี armor ครับอ๋อสามารถที่จะใส่กรงใส่ก่อได้นะจะเพิ่ม เลือดให้เรานะครับโอเคขอบคุณมากทีนี้ อาวุธสิ เราอยากจะใส่ในแกเน็ตบาซูก้าครับตอนนี้ก็มีอาวุธสามอย่างแล้วนะ ภารกิจที่สิบครับผมดูว่าจะเป็นยังไงเป็นยังไงไม่รู้แต่ลองแกเน็ตบาซูก้าก่อนไอ้ข้างล่างเนี่ยเอามันก่อน อ๋อยิงไปแล้วมันจะยังไม่ระเบิดทันทีนะครับ รอช่วงระยะเวลาหนึ่งมันจะระเบิดเอาหินมายิงใส่ดาวชืบ โชะโอเค ยิงให้มันย้อยๆ แบบนี้ ระเบิดบึ้ม โอเค คือมันจะไม่ระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มีตัวบอสครับมีตัวบอสครับ โอเคบอส พี่อาร์มจะยิงถล่มตรงนี้ มันจะทำอะไรครับ โอ้ มันเคลี้ยงขวานครับผม เฮ้ย ยิงกันไปก่อน โอเค โชคดีที่บอสตัวแรกไม่อึดมากนะเฮ้โอเค ใช้ได้อยู่ เกมนี้สนุกอยู่นะครับ เล่นฆ่าเวลาได้ดีเลย โอเคผม และนี่ก็คือ Boom Stick นะครับ ลองนำมาเล่นให้ดู ถ้าชอบจะยังไงก็อย่าลืมโหลดมาเล่นได้นะ พี่อาร์มทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่างแล้วนะครับ อันนี้ก็เล่นชิวยามเช้านะ ลองเอามาเล่นให้ดูนะครับ เผื่อน้องๆจะชอบนะครับ เล่นฆ่าเวลาได้ เออ เล่นฆ่าเวลาได้ โอเค ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ในผมสอบนี้พี่อาร์มเซเมอร์และเกม Boom Stick ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม